และถ้าย้อนกลับไปในยุคแบบ 90 เนี่ยนะฮะมันก็จะมีคำว่า hard man โดดเด่นขึ้นมา เราพอจะนึกถึงใครบ้าง ถ้าถามแฟนบอลรุ่นเก่าๆหน่อยนะครับ ผมเชื่อว่าต้องมีชื่อของคนนี้ เอ็ดการ์ ดาวิดครับ จริงๆแล้วเนี่ยเอ็ดการ์ ดาวิดเริ่มด้วยการเป็นตัวรุกมาก่อนครับ มีความเร็วแล้วก็มีความทะลุทะลวงอย่างปราดเปรียว ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปครับ จากผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าหลุยส์ฟานกัล สิ่งที่ฟานกัลพยายามย้ำให้กับเอ็ดการ์ ดาวิดอยู่เสมอก็คือ จงเล่นเกมรับและเกมรุกอย่างมีชั้นเชิง นั่นคือสิ่งที่เขาเติบโตมาพร้อมกับคำว่าพิทบูลมันเป็นสายพันธุ์ของสุนัขที่กัดไม่ปล่อย สู้ทุกวินาที สู้จนกว่าการแข่งขันจะจบ จนกระทั่งปี 1999 ครับ เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นนักฟุตบอลคนหนึ่งใส่แว่นลงสนาม ทำให้คนมองเห็นเขามากขึ้น มันสะดุดตาครับ มันจะมีนักฟุตบอลคนไหนที่อยู่ๆก็ใส่แว่นลงมา
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Footballista โดยผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับ ถ้าว่ากันในโลกของลูกหนังนะฮะว่าเติบโตมาอยากเป็นนักฟุตบอลตำแหน่งอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ บางครั้งเราอาจจะได้คำตอบที่คล้ายๆกันนะครับ เป็นกองหน้าดาวยิงถล่มประตูนะครับ เป็นมิดฟิลด์เชิงรุกแบบว่า playmaker คลาสสิกหน่อย เป็นเซนเตอร์ฮาฟที่ดูโดดเด่น เป็นผู้รักษาประตูที่ดูเท่เหลือเกินนะครับ แต่ว่าอีกหนึ่งตำแหน่งที่น่าสนใจก็คือมิดฟิลด์ตัวรับครับและถ้าย้อนกลับไปในยุคแบบ 90 เนี่ยนะฮะมันก็จะมีคำว่า hard man โดดเด่นขึ้นมา และถ้าเจาะลึกกันลงเข้าไปอีกนะครับว่าไอ้คำว่า hard man เนี่ยเราพอจะนึกถึงใครบ้าง ถ้าถามแฟนบอลรุ่นเก่าๆหน่อยนะครับ ผมเชื่อว่าต้องมีชื่อของคนนี้ เอ็ดการ์ ดาวิดครับ สิ่งที่มันตามมานอกจากการเล่นที่มันดูโดดเด่นของเขาแล้วนะครับ มันยังมีเรื่องของแว่นตาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย วันนี้นะครับมาดูชีวิตของเอ็ดการ์ ดาวิดกันหน่อยนะครับว่านี่คือ hard man ในโลกหนังของยุค 90 ที่โดดเด่นในเรื่องของแว่นตาของเขานะครับ ชีวิตของเขาเริ่มต้นจริงๆแล้ว แม้ว่าจะถือสัญชาติเป็นชาวดัชนะครับ แต่ว่าดาวิดเกิดที่ซูรินาเมครับ เป็นประเทศเล็กๆในทวีปอเมริกาใต้ แล้วก็เป็น หนึ่งในประเทศอาณานิคมของฮอลแลนด์ในยุคสมัยก่อนๆ ซึ่งเราจะคุ้นชื่อกันอยู่แล้วครับ บรรดานักเตะที่มีเชื้อสายเป็นผิวสีนะฮะหลายๆคนตั้งแต่ยุคของพวกแบบรุดกุลิตคาร์เรนซิดอฟหรืออะไรประมาณนี้ครับ ก็อยู่ในเชื้อสายซูรินาเมทั้งหมดนะครับ เขาเติบโตมาคล้ายๆกับบรรดาซูเปอร์สตาร์คนอื่นๆครับนั่นคือไม่ได้มีแต้มต่อในการใช้ชีวิตครับ พื้นที่ในการลงเล่นฟุตบอลของเขาครั้งแรกก็คือเล่นข้างถนน แล้วก็ด้วยสภาวะตัวที่มันเล็กแบบนี้ครับ เหตุผลเพราะมาจากการขาดแคลนสารอาหารในสมัยเด็ก เพราะว่าชีวิตค่อนข้างจะยากจนแร้นแค้นเหลือเกิน แต่สิ่งที่มันเข้ามาเพิ่มเติมมากกว่านั้นคือเรื่องของหัวใจครับ ดาวิดพยายามต่อสู้พยายามดิ้นรนต่างๆนะครับแล้วก็เป็นผู้ชนะเสมอในการเล่นฟุตบอลข้างถนนแบบนั้นเขาก็เริ่มโดดเด่นขึ้นมาเรื่อยๆและได้เข้าไปอยู่ในรั้วอะคาเดมี่ของอาจารย์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยตั้งแต่อายุ 12 ปี จุดเริ่มต้นความประวัติศาสตร์ตรงนั้นเกิดขึ้นครับ จริงๆแล้วเนี่ยเอ็ดการ์ ดาวิดเริ่มด้วยการเป็นตัวรุกมาก่อนครับเป็น ตัวริมเส้นทางกราบซ้ายใส่เบอร์ 10 ด้วยนะครับมีความเร็วแล้วก็มีความทะลุทะลวงอย่างปราดเปรียวนะครับแต่พอเติบโตขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปครับจากผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าหลุยส์ฟานกาล ฟานกาลมองเห็นอะไรบางอย่างครับในตัวของเขาครับด้วยความขยันด้วยความเร็วของเขานะครับ สิ่งที่ฟานกาลพยายามปรับเปลี่ยนก็คือบอกกับเอ็ดการ์ ดาวิดว่าลืมไปให้หมดครับในเรื่องของฟุตบอลการเรียนการสอนหรือการเติบโตมาจากชุดเยาวชนต่างๆลืมไปให้หมดเลยในการเป็นตัวรุกเพราะว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลังจากที่นายขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่นายต้องเล่นเป็นตัวรับในแผงมิดฟิลด์ของฉัน ตอนแรกก็ดูแบบแปลกประหลาดใจเอ็ดการ์ ดาวิดยอมรับว่างงมากครับเพราะว่าเขาเติบโตมากับการเป็นนักเตะตัวรุกมาตั้งแต่เด็กๆแต่การจะให้มาเป็นตัวรับคอยวิ่งไล่คอยแย่งบอลเนี่ยมันดูเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับเขาแต่เขาก็พยายามลองดูครับแล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลคืออะไรรู้ไหมฮะในยุคนั้นเนี่ยมันมีปีกซ้ายที่มันโดดเด่นอยู่แล้วสำหรับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนั่นคือมาร์คโอเวอร์มาเอ็ดการ์ ดาวิดยอมรับว่าโอ้โหจะให้ไปสู้กับมาร์คโอเวอร์มาคงไม่ไหวเพราะฉะนั้นหาทางออกให้กับตัวเองแล้วเป็นทางออกที่โค้ชเห็นชอบด้วยเพราะฉะนั้นเขาเลยลุยเต็มที่ครับนั่นเป็นฉายาของคำว่าพิทบูมาตั้งแต่ตรงนั้นครับหลุยส์ฟานกาลบอกว่าให้ใช้ความเร็วใช้ความคล่องตัวใช้ความขยันที่มันเป็นสิ่งที่มันโดดเด่นอยู่แล้วเนี่ยวิ่งไล่วิ่งแย่งบอลและเปลี่ยนจากรับเป็นรุกนะครับสิ่งที่ฟานกาลพยายามย้ำให้กับเอ็ดการ์ ดาวิดอยู่เสมอก็คือ จงเล่นเกมรับและเกมรุกอย่างมีชั้นเชิง นั่นคือสิ่งที่เขาเติบโตมาพร้อมกับคำว่าพิทบู มันเป็นสายพันธุ์ของสุนัขที่กัดไม่ปล่อยสู้ทุกวินาทีสู้จนกว่าการแข่งขันจะจบและคนแรกที่มอบฉายาพิทบูให้กับเขาก็คือหลุยส์ฟานกาลนี่แหละครับ และมันทำให้การเติบโตของเขาเนี่ยสมบูรณ์แบบเหลือเกินเขาจับคู่กับคาเรนซิดอฟเป็นคู่มิดฟิลด์ที่โดดเด่นเหลือเกินครับในยุคนั้นส่วนตัวรุกข้างบนก็แพทริกไคเวิร์ตมาร์คโอเวอร์มาโรลันเดอร์บัวนะครับ และมันทำให้อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกลายเป็นแชมป์ยุโรปในปี 1995 ด้วยการเอาชนะมิลานได้สำเร็จ นั่นคือจุดที่ปังที่สุดครับของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในยุคนั้นครับทุกคนแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวและดาวิดก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ย้ายทีมหลังจากที่คว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 1995 ซึ่งทีมที่ย้ายไปก็คือเอซีมิลานแต่ความฝันในการเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จในลีกของอิตาลีมันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้นเสมอไปครับดาวิดไปอยู่มิลาน 2 ปีเขาเล่นเพียงแค่ 19 เกม มันมีปัญหามากมายเกิดขึ้นครับโดยเฉพาะอาการบาดเจ็บพอมันเจ็บนานๆเกิดขึ้นด้วยวิธีการเล่นของเขาที่ใช้แรงปะทะบ่อยครั้งมากขึ้นนะครับพอเจ็บมากขึ้นก็ต้องอยู่กับตัวเองมากขึ้นในยุคนั้นสังคมมันก็ไม่ได้เปิดกว้างไม่มีออนไลน์ไม่มีโซเชียลอะไรต่างๆสิ่งที่เขาทำได้ก็คือจมปลักอยู่ในห้องของเขาพร้อมกับการพูดภาษาอิตาเลียนที่ไม่ได้ดีเด่อะไร หรือช่องทีวีก็มีแต่ภาษาท้องถิ่น ความซึมเศร้าตรงนั้นมันครอบงำเข้ามา และทำให้การอยู่กับมิลานไม่ได้ประสบความสำเร็จ 2 ปีเล่นเพียงแค่ 19 เกมเท่านั้นครับ แต่อะไรก็ตามแต่ครับ หลังจากการแยกออกมาอยู่กับยูเวนตุส อันนั้นคือถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนอีกหนึ่งครั้งครับ มันเหมือนการเกิดใหม่ครับ เอ็ดการ์ ดาวิดเข้ามาอยู่กับยูเวนตุส แล้วก็ได้ลงเล่นกับบรรดานักเตะที่เซนส์มันทันกัน แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือเขาไม่ต้องคอยแย่งบอลแล้วก็ทำเกมรุกขึ้นไปด้วยครับ เพราะว่าที่ยูเวนตุสณวินาทีนั้น มีมิดฟิลด์ตัวรุกระดับโลกอยู่หนึ่งคนก็คือซิดินซีดาน เอ็ดการ์ ดาวิดบอกว่านี่คือคู่หูที่ดีที่สุดของเขาคนหนึ่งในตลอดชีวิตการค้าแข่งของเขา เพราะมันทุกอย่างมันลงตัวมากๆครับ ดาวิดจะเป็นคนคอยวิ่งไล่วิ่งแย่ง ใช้แรงปะทะทำลายเกมรุกของคู่แข่ง และหลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของซินซีดานที่จะมารับช่วงต่อในการทำเกมรุกขึ้นไปจากกลางขึ้นไปหน้า เขาบอกว่าเขามีความสุขในการเล่นกับซีดาน คำหนึ่งที่ดาวิดพูดไว้นะในบทสัมภาษณ์ก็คือบอกว่าการจับคู่ระหว่างผมกับซีดานเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบอย่างรวดเร็วด้วยความไว้วางใจครับ รวมถึงการมีพลังงานการเอาชนะคล้ายๆกัน ถ้าวันหนึ่งวันใดที่คุณรู้สึกว่าคุณเข้าขารู้ใจกับเพื่อนร่วมทีมสักคน นั่นหมายความว่าคุณและเขาจะรู้จักฟุตบอลในระดับเดียวกัน เข้าใจการเล่นฟุตบอลในรูปแบบไม่แตกต่างกัน และจะเป็นผลประโยชน์ที่ดีที่สุดของสโมสร นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับยูเวนตุสระหว่างเอ็ดการ์ ดาวิดกับซิดินซีดานทำให้เขากลับมามีชีวิตชีวาในการลงเล่นมากขึ้นครับ แต่ในระหว่างที่การประสบความสำเร็จมันเกิดขึ้นนะฮะอาการบาดเจ็บก็ยังเหมือนเดิมครับ มาแวะเวียนถามไถ่อยู่เสมอ จนกระทั่งปี 1999 ครับ เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นนักฟุตบอลคนหนึ่งใส่แว่นลงสนาม เหตุเกิดมันเป็นเพราะว่าเขาไปตรวจร่างกายและเจอว่าเป็นต้อหินเกิดขึ้นครับคำแนะนำจากทางทีมแพทย์ก็คือเข้ารับการผ่าตัด แต่ว่าในยุคนั้นนะฮะมันก็ไม่ได้มีการการันตีหรือว่าการยืนยันใดว่าเมื่อผ่าตัดกลับมาแล้ว ทุกอย่างมันจะเหมือนเดิม วิวัฒนาการทางการแพทย์ยังไม่ได้ทันสมัยเหมือนทุกวันนี้ครับ เอ็ดการ์ ดาวิดเลยเกรงว่าเมื่อถ้าเข้ารับการผ่าตัดแล้ว เขาจะสามารถกลับมามองเห็น หรือว่าจะเล่นฟุตบอลได้หรือเปล่า มันเป็นความเสี่ยงที่มันดูใหญ่เหลือเกินสำหรับเขานะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยต้องพยายามหาทางออกครับและสุดท้ายทางออกก็คือการสวมแว่นตาชนิดพิเศษที่ทำให้มองเห็นได้ชัดขึ้นในการลงสนาม ซึ่งเขามองว่าไม่เคยคิดเลยครับว่ามันจะทำให้มันเป็นจุดเด่นหรืออะไรขึ้นมา แต่เขาทำเพื่อรักษาเส้นทางการค้าแข่งของเขาต่อไปในการสวมแว่นตา และปรากฏว่ามันดังแบบระเบิดระเบ้อเลยครับ การใส่แว่นครั้งนั้นครับถือว่าเป็นการเปลี่ยนโลกของดาวิดอย่างชัดเจนครับ จากตัวปิดทองหลังพระที่ไม่ค่อยมีใครสนใจนะครับ พอใส่แว่นปุ๊บทำให้คนมองเห็นเขามากขึ้น มันสะดุดตาครับ มันจะมีนักฟุตบอลคนไหนที่อยู่ๆก็ใส่แว่นลงมา และมันทำให้ความนิยมในตัวเขานะฮะกลายมีเอกลักษณ์มากขึ้น กลายเป็นผลประโยชน์มากขึ้น และมันก็เติบโตไปอย่างรวดเร็วมากๆถึงขั้นว่ามีสปอนเซอร์ยี่ห้อแว่นตาเข้ามาเพื่อจะสนับสนุนให้เขาใส่แว่นต่อไปเพราะว่าหลังจากนั้นอีกไม่กี่ปีต่อมานะฮะการรักษาก็ลุล่วงด้วยดี และเขาหายจากต้อหินแต่เขาถอดแว่นไม่ได้แล้วครับเพราะมันคุ้นชินความเคยชินใส่แล้วมันมั่นใจนะฮะใส่แล้วมันดูแบบมันเป็นตัวชั้นดีมันเป็นตัวบุคลิกที่มันชัดเจนดีและเหนือสิ่งอื่นใดครับนอกสนามก็มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องมันทำให้เขาได้รับสปอนเซอร์ต่างๆจากการใส่แว่นตรงนี้เอ็ดการ์ ดาวิดก็เลยใส่แว่นมาตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาแม้ว่าจะหายจากการเป็นต้อหินแล้วก็ตามแต่ แล้วก็กลายเป็นเอกลักษณ์จนทั้งแม้ว่าในเกมนะฮะทั้งใน Winning Eleven หรือในเกม FIFA เองก็ตามแต่ถึงขั้นเปิดโหมดพิเศษเลยครับในการ edit ให้นักเตะใส่แว่นลงสนามก็มาจากเอ็ดการ์ ดาวิดคนนี้ครับ ความยิ่งใหญ่ของเขาการประสบความสำเร็จของเขานะครับนอกจากความโดดเด่นในการใส่แว่นแล้วก็เป็นที่จดจำแล้วนะครับในเรื่องของสนามฟุตบอลเรายอมรับอยู่แล้วครับว่าเขาไม่ได้เป็นสองรองใคร แต่เส้นทางของการเป็นนักฟุตบอลนะครับบางครั้งก็มันก็มีแบบ ล้มเหลวบ้างประสบความสำเร็จบ้างนะครับหลังจากที่ออกมาจากยูเวนตุสนะครับเขาก็ไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่เรื่องของผลงานทั้งในชุดของบาร์เซโลนาหรือในอินเตอร์มิลาน จนกระทั่งปี 2004 ครับมาเล่นในอังกฤษกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ คราวนั้นก็เหมือนแบบเป็นการจุดไฟในตัวเขาอีกครั้งหนึ่งให้กลับมาเล่นด้วยความสนุกสนานอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นสเปอร์มีผู้จัดการทีมก็คือมาตินโยครับ และสเปอร์เป็นทีมที่คนหนุ่มเอาว่าแบบนี้แล้วกันมี กลุ่มดาวรุ่งเกิดขึ้นปรับวงการเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นการเซ็นสัญญากับนักเตะคนหนึ่งที่อายุ32 ปีอย่างดาวิดเข้ามาเนี่ย ดูไม่ค่อยถูกสเปคหรือว่าเข้านโยบายเท่าไหร่แต่มาตินโยลองเสี่ยงครับ เหตุผลหลักๆคือเรื่องสภาวะผู้นำและหัวจิตหัวใจครับสเปอร์ในยุคนั้นต้องยอมรับว่าเต็มไปด้วยเด็กดาวรุ่งเต็มไปด้วยความกระหายอยากในการเป็นผู้ชนะแต่ว่ามันขาดในสิ่งของประสบการณ์ไป ซึ่งดาวิดใช้ตรงนี้ครับที่เข้ามาแล้วก็ใช้บุคลิกของตัวเองในการเอาชนะใจแฟนบอลสเปอร์ได้สำเร็จโดยเฉพาะในเกมที่เจอกับเดสเบอร์ครับเอ็ดการ์ ดาวิดลงปะทะกับทางเลพาเลอร์ครับเรพาเลอร์เป็นอดีตนักเตะเก่าของอาร์เซนอลซึ่งสเปอร์กับอาร์เซนอลเรารู้กันดีอยู่แล้วครับว่าเป็นคู่อริกันมาช้านานในลอนดอนทางตอนเหนือแล้ววันนั้นดาวิดแบบจัดการเรพาเลอร์แบบเต็มเหนียวมากครับอัดปะทะเก็บบอลแย่งบอลแล้วก็ทำให้แฟนๆสเปอร์หลงรักเขาไปเลยโดยปริยายเพราะว่าเอ้ยอัดนักเตะปืนเว้ยอัดแข้งปืนอย่างมันมากนะครับ กลายเป็นจุดแจ้งเกิดโดยที่เขาไม่ได้รู้ตัวทำให้สเปอร์ดูดีขึ้นในระดับหนึ่งแม้ว่าอาจจะไม่มีแชมป์ติดไม้ติดมืออะไรขนาดนั้นแต่มันทำให้เอ็ดการ์ ดาวิดเอาชนะใจแฟนบอลท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้สำเร็จครับ และนั่นคือเรื่องราวนะครับของฮาร์ดแมนคนหนึ่งครับในยุค 90 ที่เรารู้สึกว่าคุ้นเคยกับเอกลักษณ์ในการใส่แว่นของเขา แต่ว่าจริงๆแล้วชีวิตของเอ็ดการ์ ดาวิดก็มีอะไรน่าสนใจครับ ทั้งหมดทั้งมวลครับมันสอนให้เรารู้ว่าหัวจิตหัวใจเรื่องของความมุ่งมั่น เรื่องของความพยายามยังคงสำคัญเสมอครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ หรือว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตามแต่เอ็ดการ์ ดาวิดเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่น่าสนใจครับ คิดเห็นยังไงบ้างนะครับกับผู้ชายคนนี้นะครับสำหรับเอ็ดการ์ ดาวิดครับอีกหนึ่งฮีโร่ของใครหลายๆคนครับในแฟนบอลยุค 90 นะครับฝากคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับทุกช่องทางของเราครับทาง Main Stand ครับทั้งใน YouTube Facebook Twitter Instagram นะครับแล้วก็ช่องทางใน Podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify และ Apple Podcast นะครับฝากติดตามกันด้วยครับเพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับวันนี้ไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter b l o g d i t เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast